สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ มาวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชาวราศีเมถุนกันค่ะ ชาวราศีเมถุนเปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปนี้เราไม่ได้ระบุตัวตน เราใช้ภาพรวมของชาวราศีเมถุนนะคะ ในการประกอบการดูดวงนะ ชาวราศีเมถุนค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นดวงเป็นวิถีชีวิต เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้า ชาวราศีเมถุนจะมีความแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด เวลาตกฟาก ลัคนาราศี ฐานบุญฐานกำเนิด ดังนั้นเปิดใจกว้างๆ คลิปนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นบางช่วงบางตอนที่ทำให้เรารู้เท่าทันดวงชะตา และระมัดระวังจากการได้ฟังคลิปหมอวาดไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้เรามาดูกันเป็นยังไงกันบ้างคะ มกราหมดแล้ว กุมภาพันธ์แล้วสิ เดือน 2 ของปี 2565 2022 แล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนได้ทำอะไรกับชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างแล้ว ได้เริ่มทำตามเป้าหมายบ้างหรือยัง ไม่มีคำว่าสายนะเรามาฟังดวงกันดีกว่าค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เปิดใจนะ ราศีเมถุนภาพรวมนะคะ ดวงการเงิน เงินเก็บ เงินนิ่งๆ การลงทุนใหม่ๆทับดวง นั่นหมายความว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ที่จะมีได้รับข้อเสนอใหม่ๆ ได้แนวทางใหม่ๆ ได้องค์ประกอบความรู้ใหม่ๆ มีคนหวังดี แนะนำแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงินใหม่ๆ ให้กับคุณ หรือมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่จะต่อยอดในอาชีพของคุณก็ตาม ในการ ใช้เงินต่อยอดก็ตาม ในการลงทุนทำอะไรก็ตาม คุณจะได้รับโอกาสดีๆหลายๆอย่าง แต่โอกาสดีๆหลายๆอย่างนั้นมันเต็มไปด้วยความกังวลใจของคุณ เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์การลงทุนการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินเงินเก็บของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นต้อง คุณจะทำอะไรหรือใครที่ยื่นข้อเสนออะไรมาในช่วงของกุมภาพันธ์จำเป็นจะต้องรู้จริง ถ้ารู้ไม่จริงไปศึกษาซะ จงเป็นคนที่นิ่งให้มากที่สุด ฟังและมาตกผลึกแล้วก็วิเคราะห์ให้ดี เพราะว่าสิ่งที่จะถูกถ่ายทอดถูกเสนอหรือถูกชักชวนมาในเดือนกุมภาพันธ์ให้แก่ราศีเมถุนนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง แต่เป็นเรื่องการลงทุนการเปลี่ยนแปลง แต่มันมาจากผู้ที่เขาหวังดีนะ เพียงแต่ว่าคำว่าหวังดีของเขาเราไม่รู้ว่าดวงคนนั้นเขา มาในทิศทางที่ถูกหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกรองให้ดีนะคะเขาอาจจะถูก เทรนมาหรือว่าถูกรับฟังมาในรูปแบบไหนก็ตามซึ่งแต่ตัวเขานั้นไม่ได้มีปัญหากับเราแต่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนทำอะไรต่อให้เป็นคนใกล้ชิดที่เขาเป็นคนดีสำหรับเราแต่เราไม่รู้ว่าเหนือเขาไปนั่นน่ะมันโอเคหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคิงดาบรู้ให้จริง แล้วค่อยทำนะคะถ้ารู้ไม่จริงไปศึกษาถ้ารู้ไม่จริงไปลงทุนศึกษาไม่ว่าจะเล่นเทรดคริปโตเทรดหุ้นเทรดออมทองทำอะไรก็ตามนะคะทีนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนการงานภาพรวมนะคะราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเกณฑ์นะคะค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนิดหน่อยในเรื่องของการลงทุนก็ตามการจะลาออกจากงานก็ตามหรือว่าทำงานอยู่แล้วงานเงิน รู้สึกเบื่อหน่ายก็ตามจะต้องคิดให้ดีๆนะคะไม่แนะนำให้ออกจากงานต่อให้คุณไม่สบายหรือว่าอึดอัดใจแนะนำให้ทำเอาไว้นะคะแต่ถ้าคุณไม่ทำนั่นหมายความว่าดวงของคุณนั้นต้องมีเกณฑ์ว่ามีงานที่เป็นงานส่วนตัวที่รอคุณอยู่ซึ่งงานส่วนตัวนั้นต้องมาจากพรสวรรค์และการฝึกฝนของคุณเท่านั้นมันถึงจะพาคุณไปรอดนะคะถ้าคุณไม่มีประสบการณ์และการเรียนรู้ของคุณมันต่ำมากคือน้อยกว่า เขาเรียกว่าน้อยมากๆนะคะหรือว่าครึ่งๆกลางๆไม่แนะนำให้ลาออกและมาทำอะไรส่วนตัว นะคะแนะนำอย่างนี้นะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนน่ะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้วยังไงก็ต้องเกิดขึ้นจะสับสนจะมึนงงจะระแวงจะชอบก็ต้องผ่าน อย่าย่ามใจอย่าใจอ่อนอย่าหลงคารมนะคะเพราะเป็นเงินของคุณทั้งนั้น ให้คุณโฟกัสให้ดีๆงานนะคะให้ระมัดระวังผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือคุณในการอันนี้พูดถึงราศีเมถุนที่ทำงานแล้วมีเจ้านายที่เป็นเพศชายที่ค่อนข้างดุนะต้องระมัดระวังกับเจ้านายที่ดุพูดตรงๆพูดแรงๆแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศนานๆเข้าทีอันนี้ต้องระวังอย่าไปมีปากเสียงกับเขาเขามีอิทธิพลต่อดวงเราในช่วงของเดือนกุมภา อีกคนนึงแต่ว่าเป็นอิทธิพลในช่วงกุมภาแต่มันอิทธิพลด้านงานนะและส่วนอีกคนนึงนะคะให้ระมัดระวังผู้ชายร่างท้วมอ้วนขาวพูดเก่งคารมดี นะคะพูดเก่งคารมดีอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของงานที่โดดเด่นคืองานที่ใครก็ตามที่ราศีเมถุนที่ทำงานเกี่ยวกับการแนะแนวการศึกษาอาจจะมีลูกค้ามากมายแนะแนวการศึกษาในต่างประเทศแนะแนวการศึกษาต่อในต่างแดนประเทศอะไรก็ตามนะคะจะมีตรงนี้จะกลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินทั้งหมดนะคะเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินอาจจะมีงานหนักขึ้นจะต้องหาลูกค้ามากขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็งานประเภทที่เกี่ยวกับเรื่องของ นักกายภาพบำบัดนะคะ คือการรักษาต่อเนื่องของคนไข้ นักกายภาพ นัก นวด โยคะ ไทเก๊ก ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณทำออกมานะคะ คือการบำบัดพวกนี้จะมีลู่ทางให้คุณได้เงิน เพราะมาจากความสามารถของคุณ รับในคุณทำงานในโรงพยาบาลหรือคุณรับนอกรอบก็จะได้เงินค่ะนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพการบำบัด การรักษาอย่างต่อเนื่อง การสอนไทเก๊ก การสอนโยคะ การสอนเกี่ยวกับเรื่องของสรีระร่างกาย การนวด การแบบว่าศาสตร์โบราณ อันนี้จะกลับเข้ามาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง เริ่มดีขึ้นกับคนที่เป็นราศีเมถุน ที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้สอนเรียกทรัพย์เอง อันนี้จะถือว่าดีขึ้น คุณเฟิร์มร่างกายของคุณให้ดี มันจะมีลู่ทางแล้วนะ และนำมาซึ่งการเงินที่ดีนะคะ ทีนี้ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพที่เป็นเจ้าของกิจการที่ทำงานอยู่ในประเภทประดิษฐ์ประดอย งานฝีมือนะคะ การที่จะทำกับข้าวเอง การค้าขายที่ลงมือทำเอง การทำคุกกี้ คืออะไรก็ตามที่คุณทำมันขึ้นมาเอง ซื้อมาขายไปจะไปในทิศทางที่ดี ร่ำรวยเงินทองกับชาวราศีเมถุนเหมือนเดิมค่ะ แต่อาชีพที่มีปัญหาของชาวราศีเมถุนคืออาชีพที่เพาะปลูก หว่านพืชแล้วหวังผล เพาะปลูกรอผลผลิต เพราะว่าสภาพอากาศการกินของมนุษย์แปรปรวน สภาพอากาศแปรปรวนว่าความต้องการของมนุษย์ก็แปรปรวนไปด้วย เพราะฉะนั้นคนที่รอผลผลิตทางการเกษตร ผลไม้รากไม้ ข้าวอะไรทุกอย่างเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องอากาศกับมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการบริโภคของคน มันทำให้คุณยอดหายกำไรตกนะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเงิน การเงินดีอย่างที่บอกไว้ แต่มันดีตรงที่ว่ามีเกณฑ์การลงทุนจะต้องระมัดระวังกับเกณฑ์ที่คุณเป็นเจ้าของกิจการซื้อมาขายไป ทำเองทำลงมือเอง อันนี้ดีนะคะ แล้วเขาบอกว่าการเงินเนี่ยปีเดือนเนี้ยเด็กให้โชค เพราะฉะนั้นถ้าเด็กหยิบลอตเตอรี่ให้ดี นะคะ เป็นเด็กเพศชายนะคะ เด็กเพศชายหยิบลอตเตอรี่ให้ดี ถ้าเป็นราศีเมษดี ราศีสิงห์ดีนะคะ ให้เขาลองหยิบลอตเตอรี่ให้คุณนะคะ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีมังกร อย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณหยิบได้เลย ถือว่าดีมากๆนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีเมถุน หนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปดูเรื่องเนื้อคู่นะคะ ละเอียดกว่านี้ เมถุนที่เป็นคู่รักแล้วก็เป็นครอบครัวสามีภรรยา คู่รักมีเกณฑ์ในเรื่องของการไม่ได้ใส่ใจกัน คู่สามีภรรยาคือเป็นเดือนที่ไม่โรแมนติก ต่อให้มีวันวาเลนไทน์ ราศีเมถุนก็ไม่ได้โรแมนติกไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือสามีภรรยา ทุกคนโฟกัสเรื่องของการทำงาน การทำเงิน การหารายได้ใหม่ๆ การหาอาชีพเสริม การหาอาชีพใหม่ การหางานใหม่ การลงทุนใหม่ จะโฟกัสเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงิน ก็เลยหมดเวลาที่จะมาโรแมนติกนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันไหมจะมีเกณฑ์ทะเลาะเรื่องเดียวค่ะ เรื่องความ friendly การติดเพื่อน คู่รักแฟนมีเกณฑ์ติดเพื่อนหรือตัวคุณติดเพื่อน สามีภรรยาตัวคุณมีเกณฑ์ติดเพื่อน สามีมีเกณฑ์ติดเพื่อน จะติดมากๆเลย ติด hang out ปาร์ตี้ไปนอกรอบจนอาจจะมีปัญหาเถียงกันได้ แล้วก็เป็นปัญหาค้างคาคาราคาซังได้นะคะ พอมีปัญหาค้างคาคาราซังก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยถามว่ามันจะเลิกกันไหมมันไม่เลิกหรอก แต่มันไหลมันติดเที่ยวติดเพื่อนติดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยจะเป็นเหตุให้ทะเลาะกันระหว่าง ที่มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคู่รักสามีภรรยาที่มีเกณฑ์ว่าคู่นั้นมีคนใดคนหนึ่งมีราศีเมถุนด้วยนะคะ เพราะว่าราศีเมถุนมีเกณฑ์เกิดเจอเรื่องนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยตัวของราศีเมถุนเองนะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ สีมงคลใส่แล้วมีณเมตตาที่ดีใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบขึ้นเวทีประกวดชนะสัมภาษณ์งานก็ติด สีนั้นนะคะคือสีทองกับสีน้ำเงิน ทองกับน้ำเงินนะคะ ของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ส่วนมีนาว่ากันใหม่ สีใหม่ สีอะไรเวียนบรรจบแล้วจะให้โชคว่ากันที่มีนานะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเลขของคุณ1คุณไปให้เด็กราศีมังกร ราศีสิงห์ราศีเมษจับลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ให้โดยอย่าไปบังคับเขานะคะ ให้เขาหยิบด้วยความสมัครใจนะคะโอ้ย7 ขวบได้ยิ่งดีนะ ทีนี้1ไม่เกิน10 ขวบได้ยิ่งดีอะแต่ถ้า7 ขวบได้ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วก็ เลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคที่เห็นมากๆคือเลข4นะคะ เห็นเลข4เลขเดียวนะ ตัวเดียวนะ นอกนั้นไปฝากความหวังไว้กับเด็กแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตานะคะทำบุญแบบไหนราศีเมถุนได้โชค ใหญ่ดวงดีปัสเนียจังไรอริแพ้พ่ายนะคะ คือการทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนตายโรงพยาบาลที่ทำได้หมดเลย โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยแบบติดเตียง หรือว่ามูลนิธิที่เขาดูแลผู้ป่วยติดเตียงคุณทำได้เลย จะช่วยมากๆเลยนะคะ หรือโรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนที่เกี่ยวกับทหารผ่านศึกเนี่ยคุณทำได้เลย จะช่วยมากๆเลยนะคะ อันนี้ภาพรวมของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ มือผู้ให้อ่ะหมอว่าจะบอกทุกครั้งคุณเป็นผู้ให้ก่อน แล้วเทวดาจะให้พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทาน เป็นค่าครูเป็น ให้ชาวราศีเมถุนเพื่อนของเราทำบุญที่เหมาะเจาะกับดวงทำบุญทุกอย่างดีหมด แต่ทำบุญแบบไหนที่มันเสริมดวงเราตรงๆ ตรงราศีและตรงเดือนมันดีสองเด้งค่ะ เพราะฉะนั้นแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูใครแชร์หมอว่าก็ปรารถนาให้คนคนนั้นได้โชควาสนาแล้วอย่าลืมคิดถึงกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ